สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้มาดูงานให้น้องนะคะ แมคโครเล็ก
หม่องนี้มันสิออกหลายเติบ
อยากให้มันหัก slope ลงไป
ครับ แม่น
เอาเสมอตรงนั้นมาปึ๊บ มาฮอดนี่ปึ๊บ แล้วก็ slope ลงไป
เทปูนแค่ 5 เซนบ่ มันแม่นบ่
ครับ อันอยากได้ปูนประมาณ 5 เซน
ไม่ ปูนบ่ ปูนน่ะต้อง 10 เลยค่ะ ทางเข้าน่ะ เสือสร้างค่อยมีพี่น้องเป็นช่าง 10 ต้องเป็น 10 บ่แม่นดอก 5 เซนน่ะ ช่างจะมาเทให้เจ้าให้มามาตรฐานน่ะ เพราะว่าเจ้าใช้รถขับออกไปออกมา บ่แม่นค่ะ 5 เซนหรือ 7 10 เซน อย่างน้อยต้อง 10 เซน ถ้ามาตรฐาน 15 ถ้าเราใช้รถนะคะ มันจะบ่แตะ ใช่ เฮาต้องเอาดินลงระดับมันนั่นเลยค่ะ บ่ต้องเอาอ้อน้อยหลาย ถ้าว่าถ้าเจ้าจะได้หนาเนี่ย มันก็สูงกว่าตัวนั้นเลยค่ะ มันแตะเลยค่ะ รถเหยียบไปเหยียบมา จริงนี่ อีหลี ช่างต้องแนะนำแบบนี้ล่ะ เพราะว่าอันของที่เอสผ่านมาล่ะ หลายงานก็แบบนี้ แต่ว่าก็แล้วแต่เจ้าหรอกว่า ยันบอกว่าบ่แนะนำนะ ถ้าบ่รู้อะ เหรอ โอ้ เอาตรง เอาระดับตรงมาแล้วค่ะแมคโคร เอาตรงมาเลย ตรงมานี่ แล้วก็ slope ลงมาให้เรา
รถสิมาอยู่บ่เตี้ยรถล้อ
เพิ่นว่าสิมาอยู่เด้ ว่าเช้าสิเลยไปแล่นดินกุลคำนำนะ
ใช้เวลา 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง 1,200 เอารถไปทิ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวเด้อ มันก็เป็นสเต็ปได้ รถเขาเอาไปทิ่มใส่บาด โอ้ย เอาดินไปใส่นี่ สิวัดบ่ เขาคิดเป็นเที่ยวเนาะ ซุมรถเนาะ
อันมันจะแยกราคากันแม่นบ่
ใช่ ใช่ เพราะว่าเป็นเที่ยว เขาต้องเบิ่งจักเที่ยวหั้นนะ แต่ว่าอันนี้
ได้อยู่เที่ยวนึง
อันที่แรกสร้างเพิ่นว่าสิว่าคนผมว่ามันน่ะสิโดนโพด
สอง
ร้านเลย
เผื่อไว้ไหม สอง เผื่อไว้ เหมาเผื่อไว้ หรือไง ชั่วโมงละ 600 แม่นบ่ แปดเหรอ อ๋อ บ่ฮู้ แสดงว่าเอ็ดอัน
สาลาเดี๋ยวผมย่างออกมา
โอเคครับ เดี๋ยวผมย่างก่อน
เอาย่างมาเอาบ่แม่โห รถทางเขาบ่เป็นหยังบ่ ถนนเราไม่เป็นไรใช่ไหม
รถกะย่างมันเป็นห้วย
นั่นแหละ
รถกะย่างอยู่
อ้าว เขาให้เดินหรือเปล่า
ถ้าที่บ้านเนี่ยต้องได้ใช้รถละ
เอารถมาดีกว่ามั้ง ย่าง
ถ้ามีก็ใช้รถดีกว่า
เหรอ แม่นบ่ คือว่าได้ให้เหมารูป <chuckles> บ่รู้เนาะ โอ้
นี่ก็ครับไป
ถ่ายคลิปอยู่ โอ้โหเกือบเหมานะคะ ถ้าคุณพี่แมคโครไม่บอกนี่ นึกว่าชั่วโมงละ600นะคะไม่ใช่เนาะ
ได้
ชั่วโมงละ800
ยิ่งน้อยชั่วโมงเรายิ่งชาร์จ
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้ว
ยิ่งน้อยชั่วโมงเรายิ่งชาร์จ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่แมคโครที่แนะนำนะคะ นี่บ้านน้องนะคะบ้านน้องเลขสวยนะคะเลขสวย ไม่ได้บอกหวยนะคะ ไม่ได้ใบ้หวยแต่เลขสวยมาก ค่ะ ค่ะวันนี้นิดก็มาดูงานนะคะที่บ้านน้องนะคะอู้สวยมากนะคะบ้านน้องเขานะคะ
ก็เหมาเอานะครับเหมาขาดเอา
เห็นไหมคะ โอ้โห ค่ะ ค่ะวันนี้นิดมาดูหน้างานให้น้องนะคะบ้านสวยมากเลยจัดบ้านสวยงามมากนะคะมีแต่ไม้มงคลเลยค่ะ เช่นต้นนี้ค่ะใช้เป็นดอกไม้ได้ด้วยนะคะโอ้สวยนะคะ อันนี้ทำดอกไม้สวยมากเลยนะคะไม่รู้ต้นอะไรนะคะแต่ว่าทำดอกไม้ทำดอกกุหลาบนะคะไปประดับ ตามงานพิธีต่างๆสวยมากนะคะ สวยแต่ส่วนมากบ้านนี้จะใช้ใบเตยเพราะว่ามันหอมแต่ว่าต้นอันแบบนี้ไม่มีนะคะถ้ามีก็ใช้อันนี้สลับกันกับใบเตย จะสวยมากเลยนะคะค่ะโอ้ดู โอ้จัดสวนได้สวยงามมากเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ โอ้บ่อปลา บ้านสวยบ้านสวยนะคะ ดูสวนนะคะจัดสวนได้สวยมากเลย บ้านหลังไม่ใหญ่นะคะแต่น่ารักน่าอบอุ่นมากเลยนะคะ
อันหลังก้อนนั่น250,000ครับ วันนี้ตัวนี้ก็ประมาณ300,000ตัวนี้ประมาณ
เท่าไหร่นะหลัง
ประมาณรวมหมดประมาณ5-6 แสน
5-6 แสน <laughs> หลังไม่ใหญ่นะคะหลังไม่ใหญ่ 5-6 แสนนะคะค่ะบ้านน้องเขาสวยมากจัดได้น่ารักมากเลยอบอุ่น ค่ะ ดูนะคะวันนี้ก็มาดูงานให้นะคะ ค่ะนี่จะใช้แมคโครเล็กนะคะวันนี้ค่ะ หลังจากที่พักงานไว้นะคะเตรียมงานกฐินแล้วก็งานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะเพิ่งเสร็จเมื่อวานเก็บของเสร็จนะคะวันนี้มาลุยงานต่อเลยนะคะ ค่ะ บ้านสวยจัดสวนก็สวยนะคะ สวยสวยสวยเขามีไอเดียจัดสวนสวยมากเลยนะคะ ใครจะเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะตรงนี้ตรงเป็นรั้วนะคะ ต้นไม้ทำรั้วก็สวยมาก แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ต้นนั้นที่มาปลูกทำรั้วนี่ต้นนี้อย่างคะเนี่ย อะไรนะ ชาฮกเกี้ยง อ๋อ น้องเขาบอกนะคะ ที่ไม่รู้ อู้ สวยๆ นะคะ ทำรั้วนะคะ ปลูกทำรั้ว โอ้ ดอกไม้ มีทุกอย่าง ต้นไม้นะคะ ชอบ ชอบนะคะ แต่ว่าอย่าว่าหลังเล็กนะคะ หลังใหญ่มาก นี่ไปดูแล้ว มองตอนแรกๆ นึกว่าหลังเล็ก ไม่เล็กนะคะ ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นสองท่อนนะ สองท่อนนะคะ น้องบอกว่าหลังอยู่ฝั่งหลังก็ 300,000 นะคะ หลังนี้ก็ 200,000 กว่า พามาชมนะคะ มุมนี้ ดูมุมนี้นะคะ มุมน่ารักน่ารักนะคะ โอ้ คุณนายตื่นสาย ไม้มงคลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นทางเดิน โอ้ รั้วน้องเขาจะปลูกด้วยต้น จำไม่ได้แล้วนะคะ สวยสวยสวย เห็นไหมคะ ปลูกสุดตลอดแนวเลย หลังใหญ่มากเลยนะ บ้านไม่เล็กนะคะ มองมาอาจเป็นหลังเล็กๆ ไม่เล็ก ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่นะคะ นี่ชอบตรงดอกบัวนะคะ เพราะดอกบัวสีม่วงนะคะ มีปลาด้วย เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้ จะพาเดินชมฝั่งนี้ เดินมาตรงนี้ โอ้ จัดสวนได้น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ รอบๆ น่ารักปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ สวนน้อง สวยๆ นะคะ บ้านก็สวยนะคะ วันนี้มาดูงานนะคะ ที่บ้าน สรศรีนี่แหละค่ะ บ้านนิดนะคะ บ้านน้องเขามาอยู่ใหม่นะคะ เพื่อนบ้านใหม่นะคะ ก็เลยใช้บริการแมคโครเล็กนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ค่ะ ถ้าชอบสไตล์บ้านน้องนะคะ สวยๆ ชมได้แล้วก็จัดสวนได้นะคะ แบบนี้นิดชอบมากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ